สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้ชุดพื้นฐานดูแลผิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ Luminesce นะคะจากเจอเนสของเราแล้วเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะดูแลผิวชุดพื้นฐานอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะดูแลผิวด้วยนะคะ Youth Restoring Cleanser ของเรานะคะ ก็คือเป็นตัวล้างหน้าของเรานั่นเองนะบีบออกมาเพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เป็นรูปแบบเจลขยี้ให้แตกฟองนะคะ แล้วเราลง cleanser ลงบนผิวเราได้เลยนะคะ โดยการล้างตามแนวโพรงขนนะคะ ล้างออกล้างลงเท่านั้นนะคะ หลังจากล้างหน้าแล้วเราจะมาบำรุงผิวนะ เริ่มต้นด้วยเซรั่มของเรานะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องลงตัวเซรั่มก็คือนะคะรอบดวงตานะคะ เพราะว่าตัวเซรั่มของเรานะสามารถเป็นครีมบำรุงนะได้ทุกจุดใน ผิวหน้าของเรา เพราะว่าช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่ผิดปกติให้กลับมาเป็นปกตินะคะ ทาตรงไหนซ่อมตรงนั้น อ่านะคะวนเลยค่ะนะคะ จากหางมาหัวค่ะ จากหางมาหัวนะคะ หนังตาเราจะได้ไม่ตกนะคะ ไม่ต้องไป ร้อยไหมไม่ต้องไปโบท็อกซ์ทั้งนั้นนะคะวนเซรั่มไปจนกว่าเซรั่มจะแห้งนะคะ ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลงร่องแก้ม หลังจากนั้นลงคางนะคะ หลังจากนั้นลงหน้าผากอ่านี่ทำทีละข้างให้ดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการนวดขึ้นตามแนวกล้ามเนื้อเลยค่ะอ่านวดขึ้นตามแนวกล้ามเนื้อได้เลยนะคะไป ใต้คาง คาง ร่องแก้มอ่ายึดขึ้นเลยค่ะ ไม่ยากนะคะยัดมาเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมาตามหน้าผากได้เลย มาอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ นวดขึ้นค่ะตามแนวกล้ามเนื้อนะคะ นวดได้เลยค่ะใต้คางคางนะคะ แก้มแก้มนะคะใต้ตา ทำเองที่บ้านง่าย ๆนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คาง ใต้คาง คาง ร่องแก้ม ใต้ตา หน้าผากค่ะ ทำเองง่ายๆนะสำหรับในการนวดยกกระชับด้วยเซรั่มของเรานะคะ หลังจากที่เราลงเซรั่มแล้วเราจะมาบำรุงผิวด้วย Daily Moisturizing Complex ช่วยบำรุงผิวแล้วก็ปกป้องแสงแดดอยู่ในตัวเดียวกัน ใช้หนึ่งปั๊มเท่านั้นนะคะ การลง Daily นะคะ ไม่ต้องนวดนะคะ ใช้วิธีการนะคะทาห้าจุดไป อ่านะคะวิธีการทา ใช้วิธีการแตะนะนะคะ ก็คือบำรุงกันแดดในตัวเดียวกันนะคะ แตะปากเท่านั้นนะคะอ่านะคะนี่คือบำรุงของเรานะคะ Daily Moisturizing Complex ของเรานะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ